สวัสดีครับ ผมลงมาถึงพังงาแล้วนะ แต่คลิปสุดท้ายเนี่ยผมไม่ได้อัพให้ชมนะครับ ก็ผมใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันขับคนเดียว ตอนนี้ผมอยู่บนสวนพี่แดงนะครับ พอดีวันนี้ได้เอารถแกขึ้นมาใช้นะครับ ของผมนู่นหัวเทียนบอดเพราะเมื่อคืนนี้พี่แกเล่นเอา น้ำมันที่ใช้ผสมที่ใช้กับเครื่องตัดหญ้านะแกผสมไว้เยอะเกิน เอาไปใส่ขี่มันก็เลยทำให้หัวเทียนบอด ก็เลยได้เอารถแกขึ้นมา แล้วก็ซื้อหัวเทียนขึ้นมารถผมใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น DT 125 LC นะครับ คือ เขาเรียกกันว่าถังอูฐ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ถังอูฐเหมือนกันแต่ไม่มีหม้อน้ำนะครับ LC คือ Liquid Cooler เนี่ยนะครับ มันจะมีหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ทรงมันจะเหมือนรถสูตรเลยเสื้อสูบมันจะสั้นๆนะครับ ชุดสีของเขามันเสียไปแล้ว ผมก็เล่าให้ฟังอธิบายให้ฟังไม่ถูกนะครับ ทรงโช้คก็จะเป็นเหมือนโมโนนะ เหมือนโมโนโช้คลักษณะของสวิงอาร์มนะดูรอบๆก่อน ถังน้ำมันนะถังน้ำมันก่อน นะครับ นะผมว่ามันสวยดีนะ มันสวยดี นะครับมันดูใหญ่ดีนะครับ ให้ดูตัวนี้ก่อน นี่คือไมค์ที่ติดเข้ามานะ ถ้าจำไม่ผิด พี่ศักดิ์คือคนที่ซอยผมนี่แหละ เป็นเจ้าของนะครับ เป็นเจ้าของเขาบอกว่าเขาซื้อเปิดตู้มาจากเพชรบุรีสมัยสัก 30 ปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็ผ่านมือมาถึงพี่แดงนะครับ เนี่ยดุมเขาสวิงอาร์มเขานะครับ ดูเครื่องนะ ดูเครื่อง เนี่ยเครื่องมันสูบมันสั้น ๆนะครับ สูบป้อมๆยังไงไม่รู้ นี่หม้อน้ำนะครับ รหัสคอนะครับ หมายเลขคอขึ้นต้นด้วย 17F นะครับ ผมไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ ใครที่พอจะทราบก็ให้ข้อมูลในใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ 17F ครับ 17F นะ F Foxtrot เนี่ยแหละครับ 17F นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้ไม่ใช่บังโคลนหลังไม่ใช่แต่ตัวเนี้ยตัวกันดีดเนี่ยของเดิมเขาเลยนะ เนี่ยดุมล้อก็ของเขานะครับ เครื่องเขา แต่บังโคลนหน้าไม่ใช่นะทรงสวยดีครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งของแกที่เป็น ตัวนั้นเป็น 175 ไม่ใช่ 125 175 นะครับ แต่เครื่องแกเปลี่ยนเป็น RXZ เสีย ถังก็ลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละ สีเขียว แกทำสีเขียวเดี๋ยวแกขี่มาเดี๋ยวผมให้ดูแล้วก็ดูเลขเครื่องกันนะครับ ก็จริง ๆ แล้วขี่ดีนะ ตัวเนี้ยที่ผมเคยขี่ตอนมันไม่ใช่ใหม่ๆนะ คือมาอยู่ที่พี่แดงก็แกก็ซ่อมตามมีตามเกิดนะ มันก็แรงดีนะครับ โดดดีมากเลยสับโดดเลยแหละ แต่เจ้าของแรกเลยคือพี่ศักดิ์ที่ซื้อเปิดตู้มาเนี่ย แกบอกว่ารถคันนี้วิ่งดีมากๆ แกวิ่งมาจากชุมพรมาที่วังเคียงคู่ที่พังงาท้ายเหมืองเนี่ยท้ายเหมืองพังงาเนี่ย แกว่าวิ่งสบายๆเลยนะครับ เนี่ยเจ้าของเดิมแต่ว่าไอตัวท่อเนี่ยโอ้ยผมเห็นแล้วปวดใจเลย หายากครับ เนี่ยดูสิ ขดม้วนยังไงไม่รู้ม้วนแล้วม้วนอีก นะ แถวบ้านผมที่วังเคียงคู่นี่หาช่างเชื่อมแก๊สก้อนนะแก๊สคาร์บายหายากนะครับ นึกถึงพี่สุกอะไอ ร้านบ้านดุงท่อไอเสียเลยเนี่ย ตอนนี้ก็สภาพก็พอขี่ได้ครับขี่ได้ ก็แรงดีอยู่เหมือนเดิมเพราะอยู่ในมือช่าง เสียดายที่ชุดสีเขาหายากครับที่บ้านเราแต่ผมดูใน YouTube ก็แถวอเมริกากลางเขาใช้กันอยู่พวกนี้นะ ใช้กันอยู่ส่วนนี้ MTX ผมก็เอามาลื้อมาก็มาประกอบบนเขานี่นะครับพอดีพี่ยมเห็นพี่ยมก็มาช่วยยกลงแล้วผมก็ประกอบ นะก็นะรหัสเลขคอก็ 17F F Foxtrot นะครับ 17F นะครับใครทราบก็ใครมีภาพตัวจริงก็ลงให้ชมหน่อยเพราะผมเคยเห็นแต่มันเปื่อยไปแล้วไงมันเปื่อยไปแล้วแล้วก็มันหาไม่ได้นะครับก็พยายามหากันอยู่นะ สวยเดี๋ยวอีกคันนึงมาตัว175ตัวนั้นไม่มีหม้อน้ำนะครับตัวนั้นไม่มีหม้อน้ำถ้าแกเอาขึ้นมาวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับใครมีข้อมูลกับDT 125 125 LC นะครับรหัส 17F นะครับใครพอจะมีข้อมูลก็แนะนำหน่อยนะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับแบ่งปันกันหน่อยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ